พวกเราคือเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์นี่บัสนีโตเมื่อไหร่นายจะเลิกกำจัดเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์สักทีนี่แฟงเซเวียที่ฉันต้องทำแบบนี้เนี่ยเพราะเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์ในช่องซูเปอร์พีคเนี่ยเยอะเกินไปยังไงล่ะแต่ถึงจะเยอะอยังไงอ่ะฉันก็ยังควบคุมอยู่ควบคุมได้อย่างนั้นเหรอนายลองกลับไปดูดีๆสิก็ทำหน้มอการอะไรเหก็ต้องการเผยแพร่พันลิงฉันไงล่ะใครก็ตามที่กินน้ำลายของฉันเข้าไปจะกลายเป็นลิงทุกลาย ขอโทษนะคะไม่ต้องมาขอโทษผมปีศาจแบบคุณนะผมไล่คุณออกอยากให้ฉันเป็นปีศาจมากใช่ไหมได้นายคงเห็นแล้วใช่ไหมว่าเรามนุษย์กายพันเนี่ยมันปั่นป่วดทั้งมิติเวรทแต่ถึงยังไงนายก็ไม่มีสิธิ์ไล่กำจัดผู้คนเราเอาเป็นว่านายอย่ามาขวางทางฉันแล้วกันถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันจะกำจัดนายคนนี้ แฟรงเซวีกังวลอะไรหรือเปล่าคะทำไมดูเครียดกระบ,บาสนีโต้น่ะสิตอนนี้เขาไล่กำจัดทุกคนที่มีพลังวิเศษแล้วบาสนีโต้จะทำแบบนี้นทำไมเหรอคะนั่นน่ะสิปกติบาสนีโต้จะกำจัดแต่มนุษย์แต่ตอนนี้บาสนีโต้กำจัดทุกคนที่มีพลังวิเศษนี่บีเกรเธอช่วยบอกให้ฟู๊ฟรินไปตามสืบหน่อยได้ไหมตอนนี้ฟู๊ฟรีนไม่ว่างคะ่ะเขากำลังไปช่วยเดทูกอกกออูโลถ้าอย่างนั้นเธอช่วยไปตามสืบหน่อยว่าแรงจูงใจของบาสนีโต้คืออะไร ถ้าใครเห็นผมโควงเอวคนนั้นจะตายทันทีแค่เราโควงเอวก็ทำให้คนได้แล้วเนี่ยเหลวะเพื่นี่ไปแกจะรีบไปไหนล่ะแกเป็นใครเนี่ยแล้วมาหวางทางฉันทำไมฉันก็คือคนที่ตามมากำจัดพวกมนุษย์กายพันธุ์อย่างแกยังไงล่ะฝันไม่เถอะ ไม่กถึงไม่เป็นไรเลยอะ่ะก็เพราะว่าหมวกที่ฉันใส่เนี่ยกันพลังวิเศษได้ยังไงแกอยู่เลยเลิกทำแบบนี้ได้แล้ววานิโต้วีกเกลแฟงเซเวียเนี่ยคุณส่งแกมาสินะนี่ฉันถามจริงๆิเถอะ ว่าแกจะกำจัดพวกเดียวกันไปทำไมเดี๋วฉันจะต้องบอกแกทำไมแกไม่บอกก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าแกไม่หยุดทำฉันคงต้องกำจัดแกทิ้งซะแต่คิดว่ามันง่ายเนี่ยเข้ามาสิฮออย่างงั้นเหรอจ นี่ปล่อยบีเกรดี๋ยวนี้นะได้สิฉันบอกแล้วใช่ไหมอย่ามาขวางทางฉันฉันก็ทำอย่างนั้นไม่ได้แกบังคับให้ฉันทำแบบนี้เองนะอย่าอยู่เลยอ๋อไอ้ขันหัวจังวะในที่สุดก็ถอดหมวกฉันได้นะไอ้แก่ทำอะไรกับหัวฉันเนี่ยฉันก็ปล่อยมนุษย์เถาไปใช้หัวแกไงล่ะ ถ้ายังไม่อยากตายก็บอกพันซิมาว่าไล่กำจัดเรามนุษย์กลายพันธุ์ทำไมก็เพราะว่าช่องซูเปอร์พิกอะมันมีแต่พวกพลังวิเศษคนดูมันเบื่อจะแย่อยู่แล้วแล้วนายจะให้ทำยังไงจะให้กลับไปทำคอนเทนต์18บวกอย่างนั้นเหรอนายก็รู้ว่าช่องเราเด็กดูเยอะทำคอนเทนต์เรื่องอื่นสิบ้าเฮ้ยช่องเราก็มีคอนเทนต์ใหม่ๆตลอดลนะั่นแหละนายก็บอกให้คนดูกดติดตามไปสิฝากดติดตามอย่ด้วยเลยฝากกดติดตามด้วยทุกคนเอ้า